สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PAE FISHING Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หนำโกชัยนะครับ วันนี้จะมาตกปลาหัวโม่งกับ Fishing by ตีครับผม วันนี้มาในภาคกลางคืนครับผม โอเคครับ ตอนนี้น้าตีกำลังเตรียมเรือนะครับ เอาเรือโกชัยไปตกในร่องวงพางนะครับ ช่วงนี้หัวโม่งดุครับผม เดี๋ยวผลงานเหตุการณ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ รับชมกันครับ
มันยับเอาออกหมดเลยเหรอ
นี่ครับผม Fishing by ตีกำลังเตรียมเรือครับผม
ไปครับไปครับคืนนี้ บันเทิงแน่นอน
ไปล่าหัวโม่งครับ นี่ครับ
ฉลามเล่นไหมใครบอกผมว่งตีตายเลย
<laughs>
ยังไงแหนี่ก็เกะกะใช่ไหมเลย
นี่ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับพวกช่องฟิชชิ่งไปตีเอาไม่ใช่
โอเคครับผม ไปรับชมกันครับ ขนของก่อนขนของ ตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้วนะครับ ตัวแรกผมไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ มัวแต่เตรียมอยู่ครับ
ไอ้ยาเล็กเกินตัวนี้ปล่อย
นี่ครับ
นี่มันปลาแหยงนี่หว่า
ตัวแรกนะครับผม ปลาหัวโม่งตัวแรก
นี่มันลูกแหยง
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ นี่ครับ ลงไม้ที่สองกันครับ
ถือบ้างน้ำรถต้องไหมมั้ง นี่น้ำไม่ลดก็
ถือโลเลยครับ
นั่นขันที่มึงก็ยัง
นาตีลายเคงจังครับ
เกะกะครับผม
เดี๋ยวลมพัดปิวไหม เก็บตอนนี้ก็ จะถึงไม้ครับ ห้องจะสั่นหน่อย
มัดที่เชือกตรงกลางเลยเว้ย มัดตรงกลางเลย ฮะ เออแหละ มัดปล่อยไปเลยปล่อยเยอะๆปล่อยสุดเลย
เฮ้ย ถึงหมายที่สองแล้ว ถึงหมายที่สองแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลง เหยื่อกันเลย ตอดเบามากเลย
วันที่เรามานะครับปลามักจะไม่ค่อยกิน แต่วันที่เพื่อนลงรูปนะครับเต็มลังน้ำแข็งเต็มลังโฟมหมดนะครับผม ฟ้ามักจะแกล้งเราเสมอ
ของในน้ำครับ อยู่ที่ดวงด้วยครับ
ใช่ พกดวงมาไม่เยอะวันนี้
พอดีทายาดวงหายหมดแล้วข้างหลัง
ใช่ หิวอ่ะตอนนี้อยากกินนมอ่ะ มีนมอะไรแนะนำบ้างอ่ะ
หนมอะไรอ่ะ หนมอะไรอ่ะ
นมอะไรอ่ะ
หนมอะไรอ่ะ
เห็นว่ามันดังนี่เจ้านี้
เจ้าไหนวะ
นะครับ อิ่มอร่อย
หนมอะไรอ่ะนี่เหรอ
นั่นแหละไอ้ยา
นี่เหรอ
นมใครอ่ะ
นี่นะครับ หนมแซนด์วิช เครื่องแน่นๆจากเป้ฟิชชิ่งครับผม นี่รับไปเลยครับผม
โอ้ นี่หิวนะครับตอนนี้หิวนะครับ เราก็มี ผู้สนับสนุนใจดีนะครับใครสนใจนะครับโอ้โหปลากินครับ ไม่อยู่ครับช่างมันก่อน นี่นะครับ ของเป้ฟิชชิ่งมีขนมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ได้นะครับผมเป็นแซนด์วิชไส้แน่นๆไส้ทะลักนะครับเดี๋ยวผมจะ
อิสลามทานได้ครับผม
อิสลามกินได้นะครับ
อิสลามทานได้ครับผม
ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ชิ้นละ20 บาท
20 บาทเองนะครับผม ดูไส้ครับดูไส้ เหลียดเลย เหลียดก่อนครับต้องกัน
โอเคครับผม เดี๋ยว ย้ายหมายกันต่อครับตรงนี้เงียบครับน้ำตายครับรอน้ำเดินเดี๋ยวเรา ย้ายไปที่น้ำลึกกว่านี้ครับทริปนี้เป็นทริปย้ายหมายนะครับ
ย้ายหมายนะครับ
ย้ายหมายอย่างเดียวเลยครับโอเคครับไปรับชมกันครับ นี่
ใส่นี้ใส่สวยครับผม
อยู่แล้วครับ ตาสี
โอ้ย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 
จับสิจับสิ
เอา ไปไหนแล้ว
จับสิทำไมไม่จับอ่ะ
ก็จับก็แทงสิครับ
กลัว
เดี๋ยวจะให้ดู
จับกับมือสิ
นี่ครับผม เรียบร้อยครับ1 แต้ม
เดี๋ยวผมมาดูกันต่อครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
เอาวัวหมด จังหวะนี้มาแล้วครับผม
ใส่มินิ
นี่
ใส่มินิบัสครับผม
แหมของผม8 ปีจะมาตัวหนึ่งครับ
มันมาแล้วจะมาเรื่อยๆ โอ้กดท้ายกดท้ายกดท้ายโอ้ยอยู่ครับผมอยู่ครับ
ใช่ที่อยู่แล้วครับผม
อยู่ครับ
มาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยมันสวนสายอ่ะอินซีเปล่า
โอ้ วิ่งหนีเหลือเกิน้
โอ สายสวยสายสวยสายสวย
วิ่งหนีเหลือเกินมาอีกแล้วครับหัวโม่
โอ้สายสวยครับของเป้ครับผม
มันต้องกลืนอย่างนี้สิ ถึงจะเล้าใจหน่อย
แบบนี้ถึงจะเรียกว่าตกปลาใช่ไหม โอ้โหนี่มันกินกันเกลี้ยงเลย
สรุป คันนี้กูไม่ได้ทำแล้ว
น้อยใจไงมันน้อยใจบอก ไม่ตกมันแล้ว
กดปลาก่อนนะครับ
โอ้ยไม่โอ้โหมันตกแรง
เหี้ยตอดคันยกล้อเลย มีหลัง ไม่มีให้เห็นเลยมีหลัง ทำท่ามาเม็ดใหญ่แล้ว ไอ้เป๋เอ้ย
นี่เม็ดใหญ่
งานก้าว งานก้าวงานก้าว
เก็บก่อน
ก็โอเคนะครับ ก็จบกันไปสำหรับทริปนี้นะครับ ฝนตกครับหนีฝนกลับมา โอเคนะครับ นี่คือผลงานที่ได้นะครับ
สวยสวย
นี่คือผลงานที่ได้นะครับก็มีใช้คะปะปนกันไปนะครับ
สวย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  สวยสวยครับผมสวยสวย
ก็ถือว่าได้ เอากลับไปเกงนะครับผม ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม
ไม่แห้วนะครับ
ตอนแรกก็กะว่าจะแห้วแล้วครับ แต่ไม่แห้ว ก็มีปะปนกันไปนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ปนกันไปครับผมสวยสวยครับ
ทั้งทอดทั้งแกงได้กิน
สวยสวยครับ
ก็ทาง ช่อง Fishing by ตีนะครับ มีเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครอยากเข้าร่วมเล่นเกมก็เชิญที่ช่อง Fishing by ตีเลยนะครับผม
ครับผม ไปดูเอาเองนะครับในคลิปนะครับผม ถ้าใคร รีบปิดก่อนก็พลาดนะครับ อะไรวะ
โอเคครับผม ก็โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ขอตัวพี่ๆน้าๆลากลับบ้านกันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเป้ Fishing Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ